สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาฝูงสัตว์นำมาเล่นน้ำกันนะครับนี่ขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลยเน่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  อ๋อมาลงน้ำกันดีกว่า นี่นี่ ลงเปานี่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  เอ้าหงายหลังไปเลย เอ้เอ้า นี่ยีราฟยีราฟมนุษย์เขียวตัวนี้ นี่ โดดลงไป นี่ นี่ โอ้โอ้นี่ โดดลงไปครับนี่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  อ๋อนี่จะได้โดด อ๋อ อ่า อ่า โดดครับ Elephant ฮิปโป เฮ้ มีกวางครับกวาง เฮ้มีหมอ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  นี่ไดโนเสาร์ เสือ ไอ้เสือชีตาตัวนี้ เอ้ ไปครับ อ๋อมีเจ้านี่ขับรถมาแล้ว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 นี่ โอ้หงายหลังมาแล้วอ๋อเล่นน้ำกันครับเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน นี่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 มีผู้มีผู้ นี่ Triceratops อ๋อ น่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  อ๋อ แน่แน่อ๋อเล่น น้ำกันเล่นน้ำกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย